สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิพาเดินทางไป ตามตัวเลขจากปู่แซงเนาะค่ะ ปู่แซง เพิ่นบวชห้องแต่สีสิกเนาะค่ะก็ติดปากเอิ่นเพิ่นปู่ก็เลยได้เอิ่นเพิ่นปู่คือเก่าเนาะค่ะ ปู่แซงตอนเราบวชเราก็ฝันแม่นฝันคิวค่ะ หนึ่งเก้าเราก็ฝันได้ตัวเดียวโคโลเนาะค่ะ งวดวังหนึ่งหันเราก็ว่าเลขสิมีเก้าเก้ามาคือเก่า แต่ว่าเราผัดว่ามันออกแล้วเราผัด ไปถอยลงใส่แปดเนาะค่ะเราไปเอาศูนย์แปดใส่แท่นศูนย์เก้าเนาะค่ะ งวดนี้เราก็ว่าเราฝันได้แล้วว่าสัน เราสิได้ แนวทางตัวใดก็มา ไปฟังน้ำกันเนาะค่ะว่า ปู่แซงเราสิได้ตัวใดตัวเดียวโคโลคือเก่าเนาะค่ะตัวเลขของปู่แซง ก็มาตามแม่น้อยไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
บ่ทันได้เลขเมื่อคืน
บ่
แต่ว่ามันสิมาย่ำอยู่ในบุ
อ๋อ
ฟังไปกินไปมันสิเป็นที่แนวใด มันนี่คืออยู่วัดบ่ <laughs> สติคือเก่านะแต่เก่าก็ ว่ามันสติคือเก่าอยู่
อ่า
แต่บ่ท่านบวชก็ได้คือจังซี่แหละ บักม่งห้องตายลำย่ำใดบอกเราบ่ซื้อจักเที่ย
เออ
โอ้มันเลยแสนหนึ่งพุ่นเรื่องหัน บักม่ง
โอ
ศูน้ย์เก่า บักเอ็ด มันฝันว่าอัน พ่อตู้ไทย อายุเล่าเก้าสิบเก้าปีว่าซั่น
อ่า
เล่าฝันตายว่าซั่นอีนางบอกลูก มันสิมามาศูนย์เก้าบอกว่าซั่น
อืม
พระก็เป็นเก่าอยู่แต่ว่าศูนย์มันมีอยู่ ศูนย์เพิ่นตายนั้นจะเป็นศูนย์ว่าซั่นอะไรสี่ศูนย์เก้า หมดหมื่นหกว่าซั่น
ลงทุน
ที่ตัวเดียว
โอ
ลงทุน
้
มันก็สิมีหลายตัวอยู่ละ
อืม
หลายตัวอยู่ <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็สิ ฟังไปเบิ่งมันสิเข้ากับเลขผู้ไทยบ่ ว่าว่ามันเข้ากับเลขผู้ไทยดิจังว่า คุณมันบ่ขาย
เอา เลขปู่ไทยจังไดเล่าตายแล้วแม่
ผู้ไทยนี่นะ
โอ้
ผู้ ผู้นี่ไหมผู้บ้าน โพนี่ไหม
โอ้เพิ่นก็ซื้อไทยคือกัน
ไทยตัวนี้ก็ได้
อ่า
<laughs> นี่เลยบุ เพิ่นว่างซั่น
อ่าฝันจังไดก่อเว้าความฝันใหม่เนี่ยทวนความฝัน
บ่ ฝัน ใหม่ๆนี่มันฝันว่าได้กินเขา
โอ
เออ้ฝันว่าได้ไปกินเขาเฮียนยายปิ่ง คนหลายหลายเฮียนยายปิ่ง มานี่ก็กินเท่านั้นกินแต่เขาล่ะบ่ได้ไปใส่มาใส่หรอก
อ่า
มานี่ ก็ฮู้แม่ขึ้นก็บ่ฝันจักเที่ยเลยเศร้าเศร้าฝันเลย
อืม
บัดมื้อรุ่นมาพี่มาฝันว่าได้กินข้าวอีกไหมพายกองข้าวไปที่บ้านจักสิไปกินใส่กองข้าวก็ได้จะไปกินอยู่หน้าคือเขา
อืม อืม
พาปลาเข้าไปโอ้ยเลขที่มีเก้าอีกแล้วเลขนี่มาซั่นเอากับปุรีหั่นมื้อเช้านี่มาหาอยู่ปุรี
เออ
ปุรีแล้วก็มาอยู่โอ้ยแม่นแม่นนี่ซั่นมันสิบ่แม่นเลขตัวเดียวกันบ่เฮาว่าซั่นเพิ่นก็ได้อยู่คือกันไอ้มัน
กินข้าวเฮียนยายปิงสิบ่บ่เอาน้ำเหล้าบ่
จักแล้วมันก็ไปทางใดบ่บ่งวดว่างวดนั้นมันออกสองสองห้างวดหนึ่งงวดสองห้าก็ถือมาฝันว่าเฮียนอีลำนี่เป็นงาน
อ่า
หลายหลายคนว่าเฮียนอีลำนี่มันเรียกสองห้านะสี่สองห้ากันนะว่าซั่น
อืม
เลยซื้อถิ่มไว้ที่สี่สองห้าเลยซื้อไว้สองตัวหรือสามตัว
ถือกเสย
ก็เพิ่นลอยลอยเอามาจังสี่อยู่บ่เลขนี่ว่าซั่นโอ้ถือกเลี้ยว่าเพิ่นถือกนี่ฝันได้เลี้ยเลี้ยอยู่
อ่า
ที่ว่ากันบอกคนคนก็บ่หัวซ่าหลายเที่ยอยู่บอกคนก็ได้
ค่ะ
ผู้บ่เคยได้เขาก็บ่เคยได้นำเขาก็บ่ซื้อนะ
แต่ว่าฝันนี่คิ้วตลอด
นี่ แต่ว่าฝันนี่ซื้อตลอดพวกผู้อยู่วัดนั่นเนาะผู้ชายเราก็บ่ถือเลขเสียเนาะ
จ้ะ
หมู่อาจารย์บ่หมู่จางประสิทธิ์พาซื้ออยู่งวดวังสิบเก้าซื้อเลขสิบเก้าว่าซั่นดอกเพิ่นไปซื้อเก้าห้าพุ่นแหมโอ้ยไม่ฝันดีๆจังซี่คือบ่อยากได้เนาะโอ้ยเว้าบ่เลขกันสิบเก้านี่ว่ามันเว้าตลอดเลยเว้าบ่เซาจักเที่ยมานอนก็บ่หลับฝันเห็นแต่เลขตัวนั้นอ้าวกูสิซื้อเป็นแสนนี่คือซื้อเท่าไหร่เนาะวะตาคือใจว่าสิเขียนไว้แล้วสิเอาเงินแสนกันหน้าวะไปเอาหาโตนึงเป็นเลย
แม่น อ่า
โอ้ยมันคือมีแต่แนวมาต่อหนีสิเนาะวะโอ้หมดถึงข้าวรวยมรวยตัวเนี่ยว่าซั่นมันสิสิ้นเอ็นแต่สิ้นสิได้ซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
เออ
ฟังไปกินไปงวดนี้มันสิเป็นไปจังไดให้มันรู้จักอยู่
งวดนี้นี่สิตีว่าจังใดบาดนี้
เออมันก็เก้าสองนั่นล่ะ
เก้าสองตี
เออมันกินข้าวอยู่สองคืนไหม
โอ
ตี้ง่ายๆเลยบ่ตียากนี่ เลย
เก้าสองนี่ละลวดตี
อันตียากบ่ถือ
แมน
ตียากง่ายมันสิถือคือแต่เก่าว่า มันบาแล้วงวดนึงแล้วงวดนี้ล่ะงวดที่มาเนี่ยแม่นตูมัน
อ่า ถือคักๆแม่นบ่
มาเก่าก็กักเลย งวดที่มาเลย แต่ว่ามือสุดท้ายกัน มือสิออก จังมืออื่นนี่เลขสิออกนั่นว่า จังมือแรงเขามาฝัน
อืม
หูจักเลย
ว่ามันสิถือ
มันไก่มืออย่างสี่ดิมันเคยมา
อ๋อ
มันเคยมา มันชิวกันต่อไปกันโดนโดนมันบ่ใครชิว เพราะว่ามันสินาย มันสิไล่สิไป บัด <coughs> บัดมันฝันอยู่คือหัวคากนี่มันสิเป็นไปตัวไหนเลยเอาตัวนั้นมาตัวเอาตัวนี้มาตัว รอให้เฮาหลงตัวนั้นนะ ถ้าว่าได้ซื้อปั๊บได้ปั๊บซื้อปั๊บหลดบ่หลงอันนี้ใครอยู่ แต่ว่าคนได้ ว่าจะว่าปั๊บนี่เขาไปซื้อก่อนน่ะนะ
อืม
ตัวบ่ทันได้ซื้อฮอดมือกันบ่นะ นั่นเที่ย
ถ้า ถ้ารอ
ฮอดมือมันก็ ไปทางใหม่ท่านตัวบัดตัวเก่าบ่เรามันลืมก็ ออกหักปั๊บหลดโอ้ยแต่เก่ามัน เป็นจังซี่ล่ะสถิ
ว่าสิเอาเงินแสนเลยบ่ได้ติ
อืม เนี่ยพัน โอ้ยจังไร
งวดนี้จังค่อยเอาเงินแสน
ยังว่า บอกว่าหันนั่น บอกกับ จารย์ลิ้นกับยายรัดว่า ขั้นซื้อเลขสิบเก้ามืออื่นนี่มือเขาสิมานับเงินให้จั่วตัวโลด แล้วว่าจังซี่แหม
อ่า
ปู่เนี่ยว่า
จ้า
นับบ่โลดเขาสิมานับจั่วจั่วคันซื้ออีหลีว่าซั่นหรอกนี่สองล้านปู่ว่าซั่น
อ่า
โอ้ยมันก็ไข่แล้วแล้วมันออกมามิดอ้อยจ่อย <laughs> ฮอดบ่ถือว่านี่แม่ทีนี้ฮอดบ่ถามซ้ำดิ
<laughs> บ่ถามแล้วเพิ่นบ่ถูกเด้
เอ้ย ยายนวลยาย นวลไหมนายนวลว่ามันอีลัดเนาะยายนวลดอก
เออ
ว่าอันนี้ มิดอ้อยจ่อยบ่มาใส่บาตรเลยมือออกก็บ่เห็น ว่าสิถาม บ่เห็นหน้าจักเที่ย
คันเป็นแนวนี้บ่ถูกแน่นอนติ
โอ้ เอาคือเป็นจังซั่นเพิ่นถือเลขบ่เหรอ จักแล้วว่าซั่นถามปู่ชายว่า ยายนวลถือเลขบ่ปู่ จักแล้วว่าซั่น สิแม่นบ่ถือนั่นล่ะมิดแม่ว่าซั่นดอกคันถือมาแล้วมาวัดนี่ว่าซั่นดอกย่านบ่คืออยู่เอ้ยบางหันก็บอกเพิ่นสิหม่อมที่ไหนบุว่าบอกศูนย์แปดน่ะที่สิหม่อมพุ่นบุมันออกศูนย์เก้าเอ้ยหาสิเสียมันสิล่ะเด้อมั่นใจซะดิ
เออ
คันตัวใดสิบ่ออกสิมันชวนดื่มซะดิ
เออ
ชื่อเลขหลายเที่ยแล้วจำนิสัยเจ้าของบ่ได้บ่ว่าซั่นคันกูมันๆจังซี่นี่มันสิถูกบ่เลขนี่ว่าว่าบ่ถูกอีหลีอ่ะ
เออ
คันลางเที่ยมาลำมาลอยไปนี่อยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อซื้อๆไปแม่นตัวนั้นล่ะ
แต่ว่ามือวันที่สิบหกนี่เก้าสองตัวเดียวนี่ละติ
จังว่าฟังไปซะก่อน <coughs> แล้วเพิ่มเสีย
ก็
มาเลข
ตามตามที่เคยฝันมันก็แม่นแล้วบ่แม่นติ
ว่ามันแต่ว่าฝันคือยามบ่เคยฝันว่าซ้อนสองคืนนี่นะบ่เคยฝันกินข้าวคือบ่เคยฝันจักทีว่าซั่นมันสิมาจะอีกอีกสติว่าซั่น
ก็เลยมาเก้าสองติ
กูเรียกว่าโอ้ยเลขโคมก็ได้คือกันว่าซั่นย่านมาตัวเดียวกันอยู่ว่าซั่นว่างออกว่าหันมันออกเท่าไรเก้าศูนย์เก้าบ่
อืม ศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้า
สองสองเก้าศูนย์ก็แล้ว
ศูไอหกสี่สองศูนย์เก้า
เออมันเนาะนี่ล่ะมันสิมาออกอย่ามันเคยเป็นกันเป็นฝันไปจังสี่มันเคยว่าสิฝันลำไรกินข้าวกินน้ำจักเทียป่านนี้นี่กินสองเทียพุ่นนะ
อืม
มันคือโดนแท้นี่นี่วะ
มันสิบ่ลืมบ่ติ
เออ
อย่าลืมท่องไว้ท่องไว้ นี่ค่ะคือตัวเลขของปู่แซงเนาะค่ะตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลเนาะค่ะสองเก้าเก้าสองเม็ดเดียวเท่านี้เนาะค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกับพานเด้อค่ะทั้งช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถืกกับบ่ว่ากันพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะเพื่อจะได้ติดตาม ตัวเลขดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวัง มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง สวัสดีค่ะ